สี่ร้อย พี เอส ไอ แล้วนี่ก็การที่เราเติมยางที่ฝาท่อแล้ว เราจะเติมอีกไหมครับ ไม่เกินไปละ โอเค สุดท้ายยางครับสุดท้ายแล้วตอนนี้ จะเติมครับ เอาละ สองร้อย พี เอส ไอ แล้วนะครับ ที่เติมลมใช่ไหมครับ ที่มาก็นะครับเขาถึงสองร้อยห้าสิบ เอาละสองร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ น้อยเลยนะครับ สองร้อย พี เอส ไอ หรือเกือบสิบเท่าของความดันในยางล้อรถทั่วไป สามร้อย พี เอส ไอ แล้วนะครับตอนนี้
ตกใจนะเนี่ยว้าว
ว้าว อืมจะเพิ่มอีกไหม
เอาดิต่อเลย
เอาเลยนะ สามร้อยสิบ สามร้อยยี่สิบ พี เอส ไอแล้ว
โอ้โห โอ้โห
นี่เป็นสิบเท่าของปกติแล้วนะครับพยายามไปต่อไหม
ครับเอาต่อเลย
สี่ร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ เหมือนถูกชกเลยใช่ไหม น่ากลัวไหมล่ะ นี่เป็นยางธรรมดาที่ สี่ร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ คุณตอบถูกยินด้วยนะครับ ไม่ถูก แต่ผมเติมลมต่อไปเรื่อยๆแต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเราเติมลมยางมากไปวิทยาศาสตร์อธิบายได้นี้มันยากแบบนั้น ผมตอบแบบนั้นนะความดันไม่สูงแต่มันรับความดันมหาศาลก่อนที่มันรองรับไม่ได้อีกต่อไป
ที่เริ่มไปข้างหน้า ลูกอมไปข้างหลัง
พวกมันระเบิด
ฉันว่ามันจะเอ็น
อากาศความดันสูงพยายามหนีออกมาทุกทิศทาง แต่มีทางหนึ่งที่ขวางไว้ก็คือข้างล่างนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันติดพื้นและมันถูกดันขึ้นด้วยแรงปะทะตรงกันข้ามมันก็เลยกระเด็นขึ้น เห็นภาพไหมเข้าใจนะเก่งมากเลยครับ
เห็นภาพครับ ครับ ครับ
ลองดูนี่นะครับ นี่พลังทำลายล้างเลยนะเนี่ย เละเลยยางเก่าที่น่าสงสาร แต่นี่คือวิทยาศาสตร์
สร้างสรรค์โดยกล้อง พี เอส ไอ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
พูดถึงแอปพลิเคชัน พี เอส ไอ Fixit นะคะ บีว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ที่สำคัญเนี่ยน่าจะรู้จักว่าเออเอาไว้สำหรับเรียกช่างได้อย่างเดียว แต่จริงๆแล้วแอปพลิเคชัน พี เอส ไอ Fixit
บันทึกแบบนี้นะดูนะ
เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวบรวมข้อมูลเรื่องราวต่างๆที่เราจะต้องใช้ในการใช้ ตรงนี้เลยค่ะ เรามาดูกันมาดูกันนะคะว่ามี location ข้างในมีอะไรบ้างนะคะแบบละเอียดยิบเลยค่ะ
อ่ะ บันทึกเสร็จแล้วให้ตั้งชื่อนะ
เริ่มแรกนะคะ เราต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันพี
ตั้งชื่อ
เอส ไอ Fixit นะคะ ได้ทั้ง
ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้เราจะพิมพ์ว่าฮ่าฮ่าฮ่า
iOS แล้วก็ Android แบบฟรีๆไปเลยค่ะดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาแอปพลิเคชันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะตัวนี้ค่ะ
ไม่รู้จะพิมพ์ว่าอย่างไง ให้กดไปที่ เนี่ยกดไปที่ตรงนี้
กดเข้ามานะคะ
นี่
จะเป็นหน้า login มันจะมีให้เข้าสู่ระบบนะคะ
ตรงนี้นะ เนี่ย โอเค
แล้วก็เข้าสู่ระบบผ่าน
กด
Facebook หรือว่าจะสมัครสมาชิก
นี่
สมัครสมาชิกจะต้องแบบกรอกค่อนข้างยาวและเยอะแต่บีแนะนำนะคะให้เข้าสู่ระบบผ่าน Facebook ไปเลยค่ะง่าย
อันนี้ไงให้เราบันทึกไว้ ให้กดลงไป
เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะคะก็จะเป็นหน้าตา
โอ้พ่อจ๋า
ที่นะคะมีแบบเลือกได้
อ่ะแบบนี้ไง
ตอนนี้กำลังพร้อมให้บริการอยู่นะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่ช่างจานดาวเทียมเท่านั้นค่ะเราเลื่อนลงมาดูที่ข้างล่างนะคะ
ไม่ต้องโหลดนะมันจะมีให้
ก็จะมีคำว่ากล้องโอ
อยู่เครื่อง
ทีเอส
เดี๋ยวเราจะมา
อ่าเหล่านี้ก็จะเป็นช่างนะคะที่มี
เฮ้ ย
location อยู่ใกล้ๆนะคะ
เพลงไหลดี
กับที่ที่คุณอยู่นะคะ คุณสามารถเลือกได้เลยนะคะ เราดู พี เอส ไอ นะคะเลือกได้เลยว่าจะมีวิดีโอ นะคะ ของ โทรศัพท์ มือถือเลย มาที่เพิ่มเติมนะคะ เรามีสามารถเรียก
ตอบ
ช่างที่ Fixit ได้ด้วยนะคะ
นี่ ให้เอาเพลงใหม่
หลังจากที่เราได้เห็นแล้วนะคะว่ามีช่างนะคะ คนไหนอยู่ใกล้ๆกับบริเวณบ้านของเราบ้าง เรามาเรียกช่างได้
นี่ไง
ข้อมูล
อ่ะ ขอหยุดพูดก่อนนะ
เลยนะคะ ขอยกตัวอย่าง
You were the shadow to my light.
ให้ขึ้นตรงนี้เยอะเลยนะคะ
Did you feel us?
ช่างอยู่ ตรงนี้นะคะบีจะเลือกมาหนึ่งคน
นี่อ่ะ โอเค แล้วก็ไปเปลี่ยนเพลงอีกสามารถเปลี่ยนเพลงได้เรื่อยๆเลย
นี่ก็จะขึ้นชื่อนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แบบนี้เลยนะคะ เรากดเข้าไป
นะเอาเพลงนี้
ก็จะมีนะคะรูปภาพชื่อเลขที่สมาชิกแล้วก็รายละเอียดต่างๆรวมถึงรีวิวนะคะเรตติ้งแล้วก็การทำงาน
ชอบเพลงอังกฤษไง เดี๋ยวจะเลือกไปต่อเรื่อยๆ I had to say was
หรือ
inside my head
กดเรียกช่างที่ปุ่มนี้ได้ด้วยนะคะ ก็จะมี
The way that things have been. No,
แล้วก็ข้อมูลติดต่อนะคะ
อ่ะ
เพื่อเรียกช่างคนนั้นๆได้
เป็นเพลงต่อไป
It's
จาก นั้นค่ะเรามากดที่ตรง
my first night
เมนูนะคะมุมบนซ้ายตรงนี้นะคะ
out with you. Treat
จะมีลง ทะเบียนรับประกัน
me right and buy me shoes.
ตรงนี้ใครที่ซื้อสินค้าของ พี เอส ไอ มาเป็นที่เรียบร้อย
Let
แล้วนะคะสามารถกรอก
me be.
อ่ะ
serial number
แบบนี้ไง
เพื่อลงทะเบียนรับประกันได้เลย โดยไม่ต้องแบบส่งเอกสารอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวายนะคะสำหรับคนที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะให้กดลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ตรงนี้ค่ะ
โอเค ได้ เสร็จแล้วก็ไปที่ตรงนี้ กด
แล้วก็กรอก serial number ได้เลย นั่นก็คือเป็นการลงทะเบียนรับประกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ให้ตั้งชื่อเราจะช่องชื่อว่าก้าวหาอะไรแบบนี้
ก็จะขึ้นมาแบบหน้านี้เลยนะคะ พอกดเข้าไปปั๊บก็จะมีชื่อสินค้าเช็ค
จำได้นะ ใครจำไม่ได้เดี๋ยวจะชี้ให้ดูอ่ะ
serial number วันที่เริ่มต้นรับประกันและวันที่สิ้นสุดรับประกันนะคะไม่ต้องมานั่งจำด้วยว่าเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้โอเค กด นี่ไงเก้าห้าให้เราเลือกไว้
ไปรับประกันมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่สิ้นสุดวันที่เท่าไหร่เพราะว่าในแอปพลิเคชันมีบอกไว้หมดแล้วค่ะคุณขาเรามาดูตรงประวัติการใช้งานกันบ้างดีกว่า
ใครที่จำชื่อไม่ได้วงกลมไว้ตรงนี้นะโอเค อ่ะไป เออ
จำไม่ได้ว่าเรียกช่างที่อะไรเรียกช่าง
เอ่ม
เราสามารถมาดูได้ที่ตรงนี้เพราะว่าเขาจะมีการบันทึกเอาไว้ให้นะคะ
มันดังเกิน ดังเกินอ่ะ
ว่าคุณใช้บริการไปเมื่อไหร่กับช่างคนไหนนะคะ แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้ค่ะ รวมถึงจะบอกรายละเอียดงานแล้วก็สถานที่รับบริการนะคะ
โอ้ สด
มีแบบห้าสิบ check point นะคะ
อ่ะ
มีภาพให้ดูพร้อมเลยค่ะต่อมานะคะการให้บริการ
มันจะบันทึกเสียงเราด้วย เวลาเราพูด
ที่ ข้อมูลนะคะในการซื้อผลิตภัณฑ์ของเราหรือว่าอยากจะรู้ราคานะคะ การติดตั้งเบื้องต้นนะคะ ว่ามีอะไรราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างให้กดเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ราคาการให้บริการวันนี้ค่ะ จะมีทั้ง ต้องมีกี่บาทกี่จุดเท่าไหร่ยังไงบ้างนะคะเลื่อนดูได้เลยมี
โอเค แบบนี้นี่แหละ
C band set หน้างานย้ายจุดต่างๆนะคะ มีราคาให้คุณได้ดูข้อมูลก่อนนะคะ